สวัสดีครับครับวันนี้ว่าจะมาแกงอ่อมผักขี้เหล็กนะครับ ก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยนะครับก็มี ผักขี้เหล็กนะครับก็ตำอันนี้จะตำให้มันละเอียดนะครับแล้วก็มีหนังเค็มนะครับหนังเค็มก็ แช่น้ำเรียบร้อยนะครับ ให้มันอ่อนนะครับเนาะนะครับมีน้ำปลาร้านะครับ ตะไคร้ หอม ผักอีตูนะครับหรือแมงลักนะครับเนาะนะครับพริกตำพริกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีกระเทียมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยานางนะครับ ใส่ครับ ข้าวเบื่อนะครับ อ่ะมีผงนัวมีรสดีอ่ะมาเบิ่งกันวิธีการเฮ็ดนะครับเนาะ อ่ะใส่ผงนัวครับสักส่วนเลย เดี๋ยวนัวใส่กัน <laughs> ตามด้วย รสดีนะครับ ส่วนหนึ่ง <laughs> น้ำปลาครับ แกงอ่อมเนี่ยเขาต้องผักขี้เหล็กเขาต้องคนน้ำบ่อยๆครับเพราะว่าเขาใส่ข้าวเบื่ออย่ามันติดหม้อนะครับเนาะ <laughs> แกงอ่อมผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์ครับพี่น้อง <laughs> แซ่บๆแน่นอนแล้วมันนี้ ฝีมือฮ่องป่งครับผม <laughs> อ้าวใส่ผักครับ ขั้นตอนสุดท้าย หอมชีผักชีนะครับ ตามด้วยผักอีตูครับ แมงลัก อร่อย แต่ว่าก็สีขุ่นๆแน่นะครับเด้อ สูตรนี้นะครับ แกงอ่อมผักขี้เหล็กใส่หนังครับแซ่บๆด้วยกันนะครับพี่น้องเด้อนะครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขุทุกคนนะครับมื้อนี้มาพอกันแล้วครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับ มื้อนี้ก็ได้ แกงอ่อมผักขี้เหล็กครับพี่น้องนะครับโอ้ยนะครับอ่ะนะครับให้พี่น้องเบิ่งเนาะฝีมือฮ่องป่งนะครับเด้อ มื้อนี้มาเฮ็ดให้แม่ยายให้แม่กินนะครับให้ท่าแม่กินลองชมฝีมือของดูนะครับอ่าแม่อันนี้เป็น อิหยังก็แม่
กะทิบักแตง
กะทิบักแตง
เฮ็ด
กะทิบักแตงบักแตงไทย
บักแตง บักแตงไทยปลูกเอง
ปลูกเองนะครับของยายหลอนนะครับเด้อสูตรเพิ่นอันนี้เพิ่นเฮ็ดอันนี้เพิ่นเฮ็ดของหวานของยายหลอนเฮ็ดแต่ว่าแกงขี้เหล็กนี่ผมเฮ็ด <laughs> นะครับมา แกงผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์นะครับพี่น้อง <laughs> นะครับอ่ะใส่หนังอ่ะแหละมาแม่เปิดกระติบเขาเลยครับผม นั่นครับเออมีผักเขาก็มีบักผักกระถินนะครับคือเก่าครับพี่น้องบรรยากาศอยู่ตรงไหนตรงหน้าคือเก่านี่มื้อนี้อยู่กอไผ่นะครับกอไผ่ที่ปลูกไว้กิมซุ่งนะครับกอไผ่กิมซุ่งผักกระถินอ่อนผักกระถินแก่แล้วก็บักแตงบักแตงใหญ่หลอนนี่เก่าผักอาจจะบ่หลายนะครับเนาะนะครับเอาแม่จัดการเลยครับผมหิวเข่าแล้ว <laughs> นะครับสดก่อนเด้อผม <laughs> นี่ครับโอ้หนังหนังก็ใส่หลายๆเนี่ยผมใส่อีกหลายหนึ่งครับลองเฮ็ดให้แม่กินเบิ่งดูให้ฝีมือนะครับผมกินก่อนได้เนี่ย
กินเลย
<laughs> นี่ครับเด้อพี่น้องเด้ออ่าสดก่อนมาเนี่ย
มื้อนี้สิลองฝีมือลูกชายหล้าอีกก่อนจักบาดมันเป็นจั่งใด
อืมแซ่บของแท้แล้วครับ <laughs>
เพิ่นเฮ็ดสู่กินอีกมื้อนี้
อืม
ก็อยากได้แม่มากินนำก็เลยมากินนำกัน
เอาเอาเลยแม่
โอ้ย
ของหวานเนี่ยเขากินตบไถ่ายเหรอ
ตบท้าย ตบท้ายของหวาน
<laughs> ตบไถ่ายเนาะนึกว่าสิกินก่อนอืม
เพิ่นใส่หนัง
อืมเจ้าทินมาแล้วเอาเด้อครับเด้อตกเข่าคำอันนี้ก่อนมาบัดนี้แกงมะขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์
อืม
<laughs> อันนี้ก็แฟนคลับนะครับเพิ่นขอมานะครับเด้ออ่าแกงมะขี้เหล็กให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่ากะกะจัดให้เรานะครับ พี่น้องนะครับ แต่ว่าอาจสิซ่าแน่แต่ว่ากะจัดให้นะครับมันเคยถามโดนละนะครับ คุยกันได้มั้ง <laughs> คุยกันเลยได้ไหมเด้ออืม
โอ้ยได้ อืมก็ใส่ได้พี่น้อง
อืมไงพี่มือ
โอ้ยไคแน่อยู่
อืม
คันแนวนี้ก็ได้
อืมคันว่าแม่คันแม่ว่าแซ่บก็แซ่บแล้วครับ <laughs> พี่น้อง อืม
อาหารบ้านเรามันก็จั่งซี้ล่ะ
อืม แกงแกงใส่หนังให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าก็เอ้ยจัดให้เลยอิหยังเนี่ยตะไคร้ตัวนี้สิเหียเอาเด้ออืม
ใส่หนังใส่ผักอีตู่
หอนๆเลยมัน
แม่ว่าอยาก เพราะว่ามีลูกมากินนำเราก็ดีใจ นี่ล่ะเพิ่นว่ามีความอบอุ่นลูกมากินนำ
อืม
ก็ปลูกบักแตงท่า
มีหมอได้ไหมเนาะมาเป็นหมอเลยครับ <laughs> นี่เป็นหมอเลยครับอืมเฝ้ากินผมก็ได้สิเฝ้ากินบักของหวานเจ้านี่นะ <laughs> มีของหวานตบถ่ายอืม
ปลูกบักแตงก็สุกพอดี
หนัง หนังเค็มจำหมดแล้วผมคุยกันต่ออืมจังนะครับเด้อไม่เลยมาลับบ่มีมื้อนี้ <laughs> อืม
เวลาไปจะกินกับส้มน้ำส้ม
กินซุปไม่ผสม เดี๋ยวจัดซุปไม่ผสมเนาะ ไปครบบ่ไปปนครบบ่ปนเขียด โอ้
เพิ่นเกียดก็ได้เกียดก็ย่างอยู่
ปนปลาเนาะคืออะไรเนาะ
กับป่นปลา
อืม
ปุ้ยเราพี่น้อง
เป็นอาหาร บ้านๆนะครับเด้อ <laughs> อาหารบ้านเฮา
ว่าอยากกินหนึ่งข้าวกำ ก็สิหนึ่งข้าวกำอีก มันติดกันมาอยู่หน่อยหนึ่ง
อืม
เขา
ต้องเห็นไหมจ๊ะ
เห็นอยู่ โอ้เป็นยังไงเป็น <coughs> ผักซี่ผักซี่
ต้องเห็นครับ
อ้าว
อ่ะแซ่บๆเหมือนกันนะครับเด้อ
หอมผักซี่นี่ก็เถอะเลย
สูตรก็ได้มาจากยายร้อนนั่นแหละ
เฮ็ดได้ ก็ใครกินย่างก็ได้
แซ่บเลยผมว่า
แซ่บอยู่
แกงเองเฮ็ดเองแซ่บเองครับ
อีสานบ้านเฮามันก็จังซี่ล่ะเนาะ
จักสดจักจำนะครับเด้อ <laughs> ไม่ว่ากัน อืมมาห้องเนาะ
ตุ้ยเอาก็ได้
อืมเออรถแล้วก็เอา นี่หมอมันนะ หมอเป็นไงเนาะ อืม เอาปันหนึ่งเบิดเลยมั้งครับ เอาเนาะ มันแสบอ่ะ มันเขาว่าแม่เนี่ยแสบแสบ
ลูกมากินน้ำแม่ก็ดีใจมีความอบอุ่น
อุ้ย อืม แสบไปเลยเว้ย
มักอาหารจังซี่ล่ะ
แกงขี้เหล็ก
กินกับไก่กับหมากับหมูแล้วก็
แกงผักขี้เหล็กใส่หนังเค็มเนาะโอ้ เขาเลยแหล้ว
ไก่กับหมูแล้วก็เบื่อบ่อยากซ้ำกับแกงแค่ขี้เหล็กก็มักเป็นของธรรมชาติ
ผักนี่บ่ได้ไปตลาดครับมันก็เลยบ่มีหยังหลายมีแต่ผักกระถินผักแตงอ่ะตลาดอยู่สวนนี่แหละ <laughs> ไม่ไม่ไปตลาดโอ้เบิดแต่ตัวถ้วยนี่เอาเบิดได้ไหมเด้อเสียบครับว่ะอืมเสียบด้วยใส่หนังเนาะของเข้ากันเนี่ย <coughs> มีแฟนครับเพิ่นถามบอกว่าแกงมันขี้เหล็กใส่หนังให้เบิ่งนะเอ้าจัดให้อีหลีนะ <laughs> อืมอืม
ก็พอกินของเพิ่นได้ล่ะพี่น้อง
อืมอืม
พอใช้ได้อยู่ซ้ำนี่
แซ่บป่ะ
แซ่บอยู่
คุยเอาดอกคนคุยพ่ออีตูไปไหมไปพ่ออีตูไปคุยปันเอาเฮีย เฮียได้ไหมอืมอืมแซ่บขนาดเลย
กินเนื้อกินหนังก็แซ่บอยู่ดอกแต่ว่ามันหยาบแก้วเราบ่ดี
ใครอยู่มันเสียน้ำอยู่
อืมมันดีกินได้ง่ายเราก็มักจั่งซี้ล่ะอีสานบ้านเรา
อืมอิ่มเลยเสียบไรอืมคุยกันน้ำบ่เนี่ยเอาคุยกันหนังน้ำไป
มักหนังใส่หนังบักหลาย
เรียกว่าที่เท่ถาดเอายันพี่น้องว่า <laughs> ใครสวยเอาพี่น้อง
แบบมันง่ายเลย
อืม อ่ะผม หนึ่งก้อนนะแม่เด้อ
ตบท้ายเลย
หวานเด้อ ดอยน้ำหวานนะครับเด้อตบไผ่อืม ใส่หวานน้ำก่อน กินหลายผมมัน สดหลายก็แม่เนาะใส่เอาใส่เอาเว้ย <laughs> อิ่มก่อนเนี่ย
อืมเดี๋ยว
โอ้หวานเพิ่นมาซิมหวานแม่ได้บัดเนี่ยฝีมือแม่ได้บัดเนี่ยใส่กะทิเพิ่น อืมหวานเลย อืมเอาทายไป อืม กินหวานก่อนเลย ให้อิ่ม อืม อืมแซ่บขนาด นี่บักแตงมึงบ่กินบักแตง อืม
อืม พ่ออยากอิ่มแล้วเว้ย
อืม
หลายพี่โลยสวยห้าบาท
แตงมันว่าไง กินของหวานแล้วบักแตงนำก่อนนะ <laughs> พี่น้อง อืม
มันกะทิบักแตงก่อนมาเนี่ย
อืม อืม
ปลูกบักแตงสุก ปลูกบักแตงจนสุกเขาก็ไปเบิ่ง เห็นเรือมาให้กะทิ
อืม เกือบเน่าแล้ว
อืม โอ้มาคักเถอะพี่น้อง หอม
หอมเลยครับ อืมเขาคนดีขนาดว่า กินน้อมกินแล้วมากินของหวานแล้วโอ้ <laughs> แซ่บของแท้แล้วครับ <laughs> น่ากินเหมือนบ้านเนาะ
วันนี้อากาศดี
อากาศดีมันเย็นเย็น
อากาศมันเย็น สวยมากแล้วฮ้อนสิตาย
โอ้ยเบิดเลยแม่
เฮ็ดยากนี่เขาบ่ได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย
เบิดเลยผม ใส่เอาใส่เอาเลย
ฝนก็ตกยากยาก เขากำลังสิงามฝนผัดบ่มี เฮ็ดนาปีนี้ลำบากหลายกว่าปีกายอีกซ้ำ
เบิดได้ผมอิ่มเลยเนี่ย
โอ้ยบ่วงก็บ่ว่างเลยเฮา <laughs> บ่วงก็บ่ว่างสดเอาสดเอา โอ้เขากินจนเบิด กินเก่งเว้ย
แซ่บเนาะ
กินจนเบิดสิบ่โรคเบาหวานมายามเว้ย
เอามันเบิดหรอแม่
อืม
แซ่บบ่ล่ะ ผมเจ้าของเห็ดอ่ะ
จังได๋ก็ กินเบิดก่อนเจ้าของเฮ็ด
ได้กินกับแม่ครับ แซ่บครับพี่น้องนะครับ กินผู้เดียวก็ก็แซ่บอยู่ครับแต่ว่ามากินกับแม่แฮงแซ่บผมว่า <laughs> ครับ มีหมู่เว้านำเนาะมีหมู่คุยนำครับ
อืม
อืม แต่ก็กินกับแม่ก็สลับกันไปนะครับเด้อก็อย่าว่ากันเนาะนะครับสลับกันไปบางทีอาจจะบ่ได้ถ่ายนำเพิ่นนำนะครับผมก็จะให้ผู้เดียวนะกินผู้เดียวนำนะครับ ก็ขอบคุณนะครับพี่น้องทุกๆคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับเนาะ อ่าอยากสอบถามหยังก็ยินดีนะครับเด้อสอบถามมาได้เลยนะครับครับขอบคุณหลายๆครับเขาไปตอบผมจะไปตอบทุกคอมเมนต์เลยครับผม <coughs> ยินดีทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณหลายๆนะครับจากใจเลยนะครับ นะครับ
โอ้ยอิ่มอิ่มอิ่ม
ยินหรือเปล่า
อิ่ม
โอ้ยินหรือเปล่า
กินน้ำก่อน
เบิดโอ้ใจร้อน
เสร็จ
เบิด ใจร้อนกับเบิดมาเนี่ยเฮาโอ้กินเก่งอะไรเนี่ย อันนี้ก็เบิด มีอยู่หมอหนึ่งยังอยู่หมอนะครับแต่ว่าก็พ่อก่อน <laughs> อัดของหวานไปแล้ว แซ่บขนาด แซ่บของแท้เลยครับ <laughs> อืม อิ่มแล้วแม่
เออมันก็จังสีนี่ไหมเว้ย
อ่ะนะครับ เบิดเลยครับ แกงอ่อมผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์นะครับก็ เอาซ้ำเบิดนะครับเนาะเบิดนั่นแหละหวยแบบไงนึงนะครับแล้วก็ ของหวานของหวานยายหลอนนะครับประเทศมา อ่ากะทิบักแตงไทยนะครับแซ่บแซ่บพี่น้องหวานๆเลยนะครับใส่น้ำตาลหลายบ่ <laughs> นะครับ
เอ้ยจนเอื้อม
อืมเอื่อมเลยใหญ่ก็ได้ <coughs> เอานะครับก็ ขอบคุณนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel นะครับ ขอบคุณจากใจนะครับเด้อนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำนะครับ อ่าคือเก่าครับพี่น้องก็ ขอ ฝากช่องนะครับช่องฮ่องป่ง Channel ฝากกดติดตามหรือว่ากด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับพี่น้องเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป อ่ะมีอย่างแม่มีอย่างฝากคนพี่น้องวะครับนะครับ
เออกะ บ่มีหยังฝากขอขอบคุณ ทุกผู้ทุกคนผู้ที่สนับสนุน ล่ะ
อ่ะนะครับก็ จะได้กับพอกันคลิปหน้านะครับเนาะ สวัสดีครับ